สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนาฟหลานสาวแพท ณปภาพูดแล้วหลังโดนจับตามองสนิทอิงอิงเมียน้อยเป๊กสัญชัยหลังจากที่ธัญญาได้ออกมาสัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมายอมรับว่าสามีเป๊กสัญชัยเองตระกูลนั้นได้มีบ้านเล็กบ้านน้อยซึ่งตนเองก็รับรู้มานานแล้วต่อมาทางด้านของทนายเจมส์ได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับหนุ่มเป๊กพร้อมระบุข้อความว่ามายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้พี่ชายท่านหนึ่งได้กล่าวไว้แสวงหาความสุขจากสิ่งที่มี ดีกว่าแสวงหาความสุขจากสิ่งที่ขาดพี่เป๊กและพี่ธัญญาแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธียอมยุติทุกเรื่องที่อาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจลูกและเห็นแก่ประโยชน์ของลูกเป็นสำคัญอันดับหนึ่งอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ #คนดูแลสามี 2020 และก่อนหน้านี้ทางด้านของนาฟหลานสาวนักแสดงชื่อดังอย่างแพท ณปภาตันตระกูลได้ออกมาแชร์ข้อความจากปุ้มปุ้ยพันธิพาว่าวันหยุดยาวจะไปเที่ยวไหนก็ได้นะแต่อย่าไปเที่ยวยุ่งกับผัวชาวบ้านนะพร้อมระบุแคปชั่นอย่าคันซึ่งงานนี้ทางด้านของสาวอิงอิงคู่กรณีของสาวธัญญาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเอาและถามว่าด่าฉันเหรอทางด้านสาวนาฟได้ตอบว่าแกเป็นเพื่อนฉันนะทำเอาชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นอย่างมากมายและล่าสุดร้อนจนถึงทางด้านสาวแพทนั้นต้องออกมาพูดถึงประเด็นดราม่ากล่าวถึงหลานสาวว่าตอนเห็นโพสต์แพทเองก็ตกใจเหมือนกันรีบโทรหานับทันทีว่ามันอะไรยังไงเธอไปสนิทกับเขาเหรอซึ่งนับเขาก็ตอบว่าไม่ได้สนิทกันแค่เป็นเพื่อนใน Facebook กันเฉยๆซึ่งก็เป็นมานานแล้วไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ